คอหวยต้องมาเป็นที่ขอหวยที่แรกของประเทศไทย
โอ้
สวัสดีค่ะทุกคนยังจำเมย์กันได้ไหมเมย์กลับมาแล้วเย้ EP เนี้ยเมย์กลับมาก็อยากจะพาทุกคนไปไหว้เสริมสิริมงคลขอโชคขอลาภทำงานจะได้ประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะพากันไป กิน ใกล้ที่ไหนอะไรอร่อยเดี๋ยวเราจะพาไปกินที่นั่นเลยที่นี่เขามีศาลลับค่ะถ้าแบบไม่ใช่คนแถวนี้จริงๆจะไม่รู้เลยว่าที่เนี่ยมีของดีก็คือศาลเจ้าพ่อยี่กอฮงนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อของไปไหว้จะไหว้เจ้าพ่อเนี่ยต้องไหว้อะไรบ้างคะ
หลักๆก็คือน้ำชาโอยั่วมาพูบุรีชุดอย่างนี้ก็50 บาท
แล้วเจ้าพ่อนี่ส่วนใหญ่เขามาขอด้านอะไรครับนะ
วันหวยออกคนจะมาไหว้กันเยอะ
ใกล้หวยออกคนจะมาไหว้กันเยอะเนี่ย
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ยังไงรวยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่เนี่ยทุกคนก็งงว่าศาลอยู่ไหนเอาเรายังไม่ได้เฉลยคือศาลอยู่บนโรงพักค่ะทุกคนใครทำความผิดอะไรมาไม่ได้นะคะทุกคนต้องผ่านสอนออะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปได้
เข้านี้เลยเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าเชิญชั้น3นี่ไงทุกคนที่เนี่ยคอหวยต้องมาเป็นที่ขอหวยที่แรกของประเทศไทยจริงๆอาจจะเป็นที่แรกของโลกเลยก็ได้เนาะไม่มีใครเขาคงขอหวยกันหรอกแล้วคุณป้าข้างล่างบอกว่ามันจะคึกคืนมากตอนช่วงที่แบบหวยใกล้ออกเทปนี้ on air คือเมย์เป็นเศรษฐีแล้วนะคะคืออันเนี้ยเรียกเมย์ธรรมดาได้แต่หลังจากเนี้ยเรียกคุณเมย์มาทุกคนเดี๋ยวเตรียมชาเตรียมกาแฟ นี่เราเตรียมเสร็จแล้วนะคะ วางไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาจุดธูปตรงนี้5ดอกตรงนี้9ดอกแล้วก็ประตูสองข้าง1ดอก1ดอกเอาเริ่ม5ก่อนเนาะ โอ้ไฟแรงมากที่นี่ อันดับแรกเลยก็ขอว่าขอให้ทุกอย่างเปิดทางให้เราแบบประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วคือมีทั้งบทสวดภาษาไทยและภาษาอังกฤษอันนี้ก็จะเป็นไหว้ประตูฝั่งละ1ดอก เราต้องเอาเลขก่อน
โอ้โห
เฮ้ย
036นะทุกคนอาจจะไปสลับกัน63 60ให้หวยเนี่ยให้ลูกเข้าตัวเหมือนลูกทรัพย์ลูกทอง
ได้ อืม
ขอให้โชคให้ลาภดูดิ
อ่า อ๋อนี่คือรูปจริงเลย
นี่
อันนี้คือนามสกุลที่ร6ใช่ไหมแต่งตั้งให้
เวลาที่เมย์รู้สึกว่าเราไปไหว้อะไรแล้วเรามีความศรัทธานะคะมันจะทำให้เรารู้สึกยิ่งมั่นใจในตัวเองขึ้นเยอะร้อนๆแบบนี้เหงื่อแตกมากเลยตอนเนี้ยเราก็ต้องอยากไปที่ที่เย็นๆอะไรอร่อยๆมีไอติมน้ำแข็งใสมีเนื้ออ่ะเริ่มไม่เกี่ยวละ
เนื้อ
น่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วแหละอย่างเงี้ย
เอ้ย
เย้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Wisdom นะคะ เป็นร้านบุฟเฟ่ที่ดังมากๆ บุฟเฟ่นานาชาติ แล้วก็จะมีตั้งแต่ราคา 999 จนถึง 2499 ค่ะทุกคน 2499 เนี่ยเขาเพิ่ง add บุฟเฟ่นี้มาใหม่เลยเนาะ ปกติเมย์ก็จะมากิน 999 แล้วก็ 1499 และนี่ค่ะครั้งแรกที่เมย์จะมากิน 2499 ทุกคน ดูดิ มันมีทั้ง lobster ไม่อั้นปูไข่ดองไม่อั้นแล้ว
ไม่อั้น
Oh my god
ที่นี่คือขึ้นชื่อมากเรื่องกุ้งแม่น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็มีอะไรนะวากิวบนใบไม้อะซึ่งเมย์จำชื่อไม่ได้จะบอกว่าที่เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ว่าข้าวน้อย แล้วประเด็นคือข้าวเขาอร่อยพลาดไม่ได้เลยที่นี่คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลถูกไหมของหวานเขาทำดีมากตกแต่งดีมากแล้วคืออร่อยมากเราสั่งก๋วยเตี๋ยวเขารอลวกอยู่ตรงเนี้ย
อะไร อ่า
มาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ดีใจที่สุดนี่ก๋วยเตี๋ยว
เพื่อนๆหลายคนมาเพราะอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
เกาเหลา
โอ้
จะกินคำเดียวได้ไหม ได้
อืมรุ่นใหญ่มาก
เชื่อแล้วล่ะ
ใหญ่มากแล้วก็มีนี่เห็ดทรัฟเฟิล
โอ้
ตั้งแต่การโมโหแล้วก็กดสั่ง
อร่อยมากนี่เราสั่งมา7 ใบ
โอ
เดี๋ยวเราจะเฝ้าเลยเราไม่ต้องพลิกค่ะนี่
้แล้วต้องพลิกปะ มาก
เรากินแบบเนี้ย จะสอนให้ทุกคนกินมีเดียมแรตลอดเพราะว่ามันจะอร่อย
อืม
ไม่ต้องจิ้ม
นี่เหรอม้วนนี่เหรอ
ใช่
โอ้
ชูโทโร่นะคะเนื้อปลาเด้งมาก
อืม
ฟัวกราที่นี่ถึงจะแบบบางคนอาจจะไม่ได้พูดถึงแต่เรารู้สึกว่าที่เนี่ยดีสมราคา
อืม
อร่อยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรเพราะว่าสั่งมาแล้วลืมอุ้ยมันคือก้าง
อาบา
หวานนะ
มันกินได้เลยเหรอกินได้
เออว่ะเขาให้เราย่างก่อน ใครรู้บอกด้วยนะคะ อร่อยเฮ้ยทุกคนดูดิเนื้อติดซี่โครง
เฮ้ยลองซี่โครง
อ๋อย่างนี่เหรอ
นี่อุ้ย
นี่ เนื้อล่องซี่โครงย่างบนใบหม่อน
โอ้
อันนี้สเต็ก
มัน top ด้วยฟัวกรา
โอ้
หอยเอสคาโก้ฝรั่งเศสนะคะ
โอ้
วางเถอะ
ของดีนี่หว่ามันเป็นเนยข้างบนแล้วมันน่าเป็นน้ำจิ้ม โอ้โห งานดีงานประณีตอันนี้ก็คือ toast ฟัวกรา top อูนิมันมีฟัวกรามีเนื้อแล้วก็มีอูนิมันคือ3ชั้นเลยทุกคน โอ้
แกะมาให้แล้วเหรอ
เขาแกะมาให้แล้วดูดิ
โอ้ต้องกินคำเดียวเลยไหมเนี่ย
ดี
Lobster Truffle Chop
ข้างล่างเหมือนเป็นเอ้ยข้าว นี่ อร่อยนี่คุณแอบกินหอยเป๋าฮื้อข้าพเจ้าใช่ไหมเขาแอบกินค่ะทุกคน อันนี้เมนูนี้ก็อร่อยเหมือนกันจริงๆมันเป็นเมนูธรรมดาธรรมดาแต่อร่อย
หอยเป๋าฮื้อเขาอร่อย
นี่ทุกคนหนึ่งตัวเลยอ่ะ
โอ้
สดมาก โฮตาเตะก่อนละกัน หวานหวานเลยค่ะ อร่อย
ซูชิคือข้าวดีมาก
ข้าวเขาปรุงมาแล้วอ่ะเหมือนเวลาเราไปกินโอมากาเสะ
ดีเลย
โฟกา
โอ้
ขนาดกำลังดีเลยคำเดียว เข้มข้น
ร้อนๆเลยอ่ะแล้วคือชอบที่นี่ที่เขามีเห็ดทัฟเฟิลให้ด้วยแบบสดๆอ่ะ จริงจริงจริง
อืม
ลองข้าวซอยที่ใครๆก็พูดถึงต้องอู้กับเมืองกับเจ้าขอกินจักกำเนอ
เออ โหชาวเหนือมาเลย
อันนี้ก็เป็นปูจากจังหวัดไซตามะไม่ใช่เราไม่รู้นะว่าจังหวัดอะไร ดีอ่ะ
ปรับแล้วก็จิ้มกับซอส
สปาเกตตี กุ้งแม่น้ำนะคะ ดื้อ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  ดื้อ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  จัดจ้าน
ปูนึ่ง โอ้ บุฟเฟ่นะสั่งได้เรื่อยๆนะ
อุ้ยคุณมันน่าดีอ่ะ
อ่า อืม
Delicious ทาราดูนี่อันนี้ของหวานที่มีในโลกพูดเลยว่าสุดๆไอติมอัญชันข้าวเหนียวถั่วดำมันเริ่มละลายแล้วเราปล่อยมันไว้นานนิดนึง
เฮ้ย
โคตรอร่อย
อันนี้คือ Wisdom Signature เลยนะ
ข้างล่างเป็นวิปครีมตรงกลางเป็นบราวนี่
ของหวานแม่งเยอะจัดเลย
อร่อยจะบอกว่าของหวานที่เนี่ยก็พรีเมียมเหมือนกันอร่อยทุกอย่างอ่ะ อยากให้ทุกคนเห็นตากล้องนะคะมือซ้ายถ่ายเมย์แต่มือขวากินอยู่
กินอยู่
อันนี้เป็นเมนูที่แนะนำนะเมย์รู้สึกว่าบิงซูที่เนี่ยอร่อย
นี่อะไร
อร่อยมาก
ทำพึ่ง โอ้ครบคอร์ส
นุ่มมากว้าว จะบอกว่าฉ่ำมากคำเดียวอาจจะไม่ไหว
ไอติมละลายหมดแล้วนะจ๊ะ โอ
หุยจะบอกว่าโคตรกรอบเลยอ่ะ
้ พานาคอตตา อ๋ออย่างนี้เลยเหรอแล้วอ๋อ แล้วก็ปาดมาข้างๆ
อร่อย ตอนนี้ก็อิ่มกันแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขอร่อยแล้วก็มีโชคมีชัยในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ EP หน้าถ้ามีที่ไหนเด็ดๆดีๆอยากให้เมย์ไปไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะและถ้าแถวนั้นมีของอะไรอร่อยก็แนะนำกันมาได้ด้วยนะคะทุกคนก็จะได้แบบมูเสร็จแล้วก็พาไปกินและอยากให้ทุกคนมากินที่นี่อร่อยคุ้มค่าแน่นอนตั้งแต่999ถึง2499แล้วทุกคนแต่ครั้งหน้าก็มาพบกันใหม่นะส่วนครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังจำเมย์ได้แล้วก็มาติดตามเมย์เดย์นะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วเป็นเมย์เตลู
ดุมดุยดุมดุย